สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Crime Time ช่วงเวลาแห่งอาชญากรรมค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับซินดี้ค่ะ
บอลครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงของ LastLanding อี พี ที่ หก นะคะ วันนี้คุณบอลมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังคะ
เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางการบินเป็นเคสที่เครื่องบินเกิดอุบัติเหตุตกลงมานะครับหลังจากที่ เทคออฟ ขึ้นไปที่สำคัญคือเครื่องเขาเนี่ยไม่ได้ตกลงที่พื้นดินธรรมดาด้วยครับเขาตกลงบนแม่น้ำที่มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ด้วยเกิดอะไรขึ้นกับไฟล์นี้แล้วก็อะไรที่ทำให้เครื่องเนี่ยสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแล้วก็ไฟล์นี้เนี่ยจะมีผู้มีชีวิตรอดหรือเปล่าเราไปฟังกันได้เลยครับ อุบัติเหตุทางอากาศที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อสามสิบเก้าปีที่แล้วในวันที่สิบสามมกราคมปีหนึ่งเก้าแปดสองครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสายการบิน Air Florida เที่ยวบินที่เก้าสิบทำการบินด้วยเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดสามเจ็ดครับไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์รับส่งผู้โดยสารภายในประเทศจากเมืองวอชิงตันดีซีแล้วก็ไปจอดพักที่เมืองแทมปารัฐฟลอริดาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยบินต่อไปที่เมืองฟอร์ตลอดาเดลรัฐฟลอริดาเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของไฟล์นี้เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ลำนี้นะครับก่อนที่จะมาทำการบินในไฟล์นี้เนี่ยไฟล์ก่อนหน้าของเขาเขาบินมาจากไมอามี่ครับในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเครื่องก็บินจากไมอามี่มาที่สนามบินวอชิงตันเพื่อที่จะรอเตรียมทำการบินต่อนะครับสภาพอากาศที่สนามบินวอชิงตันนี้คือมีหิมะตกมาตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆตอนที่เครื่องบินลำนี้ลงจอดแล้วก็ยังคงตกหนักต่อไปนะครับคือหิมะตกรอบนี้เนี่ยถือว่าหนักที่สุดในรอบสิบปีเลยแถมตอนนั้นอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็คือลบสี่องศาซึ่งก็ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับหิมะก็ยังตกแบบไม่มีอะไรมาหยุดยั้งนะครับดังนั้นในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีทางสนามบินวอชิงตันเลยต้องมีการประกาศปิดสนามบินชั่วคราวครับเพื่อที่จะเอารถเนี่ยมาจัดการหิมะซึ่งมันตกหนามากบริเวณรันเวย์ออกไปครับกำหนดการเดินทางของไฟล์ฟลอริดาเก้าสิบต้องออกเดินทางในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีครับเราก็ไม่รู้ว่าสนามบินเนี่ยจะปิดนานขนาดไหนแต่ถ้าทางสนามบินเนี่ยยังกวาดหิมะไม่เสร็จสนามบินก็ไม่สามารถเปิดทันตามหมายกำหนดการเดินทางซึ่งมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่นักบินทำอะไรไม่ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับเครื่องบินที่จะต้องทำการขึ้นลงจอดที่สนามบินนี้เนี่ยก็ต้องมีการ delay ไปหมดเลยรวมถึงไฟล์ Air Florida เก้าสิบ นี้ด้วยนะครับในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา กัปตันก็อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ยทยอยเข้ามาในเครื่องบิน ใน flight นี้เนี่ยมีผู้โดยสารทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คนครับ มีเด็กทารกอยู่ด้วย สาม คน แล้วก็มีลูกเรือใน flight ทั้งหมด ห้า คนนะครับ เป็นพนักงานต้อนรับ สาม คน แล้วก็เป็นนักบินอีก สอง คน โดยกัปตันของ flight นี้นะครับมีชื่อว่าแรลลี่วีตันนะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี แล้วก็นักบินผู้ช่วยมีชื่อว่าโรเจอร์เพตทิตนะครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปี นักบินผู้ช่วยคนนี้เนี่ยเขาเป็นอดีตนักบินทหารของสหรัฐ คือมีประวัติการบินดีมากนะครับ แต่ว่านักบินทั้งสองคนเนี่ยก็ยังมีประสบการณ์ในเครื่องแบบ Boeing เจ็ดสามเจ็ด ที่บินใน flight นี้เนี่ยยังไม่ถึง สาม ปีดี ระหว่างที่บอร์ดผู้โดยสารอยู่นะครับ ในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบ นาที กัปตันก็ให้ช่างที่ดูแลเครื่องเนี่ยเริ่มทำการ de-ice เครื่องบิน คือต้องขออธิบายตรงจุดนี้นิดนึงก่อนนะครับว่าการ de-ice คืออะไร การ de-ice เนี่ยคือการละลายน้ำแข็งเพื่อไม่ให้มีน้ำแข็งเกาะอยู่ตามที่ต่างๆบนเครื่องตอนที่เครื่องกำลังจะ take off นั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย de-ice จะทำกันตอนที่มีหิมะตก หรือว่ามีอากาศเย็นมากๆนะครับที่ไอน้ำต่างๆเนี่ยสามารถกลายเป็นน้ำแข็งได้ ซึ่งพอหิมะตกลงมาที่เครื่องเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ที่ผิวเครื่องใช่ไหมครับ เมื่อหิมะเกาะมากๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งเคลือบอยู่ที่ตัวผิวของเครื่องนะครับ การที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่ที่ลำตัวเกาะอยู่ที่แผ่นหางเกาะอยู่ที่ปีกเนี่ยมันก็ทำให้รูปทรงของปีกมันเปลี่ยนไป ซึ่งมันอาจส่งผลต่อการบินได้นะครับ ดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยกัปตันก็จะสั่งให้ทำ de-ice ถ้าสภาพอากาศเห็นแล้วมันเข้าเกณฑ์ หรือว่าถ้ากัปตันไม่แน่ใจก็จะให้ทางช่างแนะนำว่าควรทำ de-ice ไหมนะครับ ซึ่งตอนทำ de-ice เนี่ยก็จะมีรถเครนเข้ามา แล้วก็ฉีดน้ำยาที่ละลายน้ำแข็ง แล้วก็ช่วยให้น้ำแข็งเนี่ยมาเกาะที่ผิวของเครื่องบินได้ช้าลงนะครับ แต่ว่าถ้าทำ de-ice แล้วจอดเฉยๆทิ้งไว้สักพักหนึ่งไม่รีบ take off นะครับ น้ำแข็งก็จะสามารถมาเกาะเครื่องได้อยู่ดี ก็คือปกติแล้วพอทำ de-ice เสร็จเนี่ยเขาก็จะรีบ take off กันครับ ส่วนกัปตันที่ให้ช่างมาทำ de-ice ในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบ นาทีนะครับ ก็เพราะว่ากัปตันคาดการณ์เอาเองว่าสนามบินเนี่ยน่าจะกลับมาเปิดใช้งานได้ตอนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที พอทำ de-ice เสร็จก็จะได้เตรียม take off ได้พอดี ช่างนะครับก็มาดูเครื่องก่อนที่จะทำ de-ice นะครับ ก็พบว่ามีน้ำแข็งเกาะประมาณนิ้วครึ่งที่ผิวเครื่องนะครับ ก่อนที่ช่างจะทำกัปตันก็ได้บอกช่างว่าให้หยุดก่อน เพราะว่าสนามบินเนี่ยมันยังไม่เปิดในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที คือกัปตันก็ยังไม่แน่ใจว่าสนามบินเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่ เนื่องจากสนามบินปิดชั่วคราวนะครับทำให้เครื่องเนี่ยไม่สามารถบินขึ้นลงได้ ดังนั้นมันเลยทำให้มีเครื่องเนี่ยติดค้างรอวิ่งขึ้นอยู่ถึง สิบเอ็ด ลำนะครับ ซึ่ง flight Air Florida เก้าสิบ เนี่ยก็อยู่ในคิวที่ ห้า หรือคิวที่ หก ก็คือต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยกว่าที่จะได้วิ่งขึ้นนะครับ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้า นาที กัปตันก็สั่งให้ช่างเนี่ยเริ่มทำ de-ice ได้ ทางช่างก็เริ่มทำ de-ice ที่ฝั่งซ้ายของเครื่องบินก่อนนะครับ โดยไล่ทำตามหัวเครื่อง ตามปีก ตามลำตัว แทนหางแล้วก็เริ่มทำแบบเดียวกันที่ด้านขวาของเครื่องด้วยนะครับ กระบวนการ de-ice เนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งในระหว่างที่ทำการ de-ice อยู่นะครับ สนามบินก็ประกาศออกมาว่าตอนนี้เนี่ยสนามบินสามารถเปิดใช้งานได้เป็นปกติละ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ช่างก็แจ้งกับกัปตันว่าทำ de-ice เสร็จเรียบร้อยแล้ว กัปตันก็โอเคทำ de-ice เสร็จแล้วก็เหลือแค่รอคิวเพื่อที่จะได้ถอยเครื่องออกมาแล้วก็ไป take off สักที ในระหว่างที่รอคิวนะครับ กัปตันก็เห็นว่าหิมะเนี่ยมันยังคงตกอย่างต่อเนื่อง กัปตันก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่บนเครื่องเดินไปดูที่ปีกอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงมีน้ำแข็งเกาะไหม เจ้าหน้าที่ก็เดินไปดูแล้วก็กลับมาบอกว่าที่ปีกเนี่ยมีหิมะเกาะอยู่นิดหน่อย ส่วนตรงเครื่องยนต์เนี่ยยังไม่มีหิมะเกาะ
แล้วการทำ ดี ไอ เสร็จเนี่ยเรามีเวลาประมาณเท่าไหร่ที่น้ำแข็งหรือหิมะมันจะไม่มาเกาะเครื่องอีกครั้งหนึ่งเหรอคะ
คือมันก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาใช้น้ำยาตัวไหนในการฉีดไปที่เครื่องนะครับ โดยปกติอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีเวลาประมาณ สิบ นาทีขึ้นไป หรือว่าใช้สารบางตัวเนี่ยอาจจะได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเลย ก็แล้วแต่ตัวน้ำยานะครับ แต่อย่างที่บอกไปคือปกติเขาจะทำตอนใกล้ๆ take off บางที่เนี่ยเขาไปทำกันที่หัวรันเวย์เลย คือพอทำ de-ice เสร็จปุ๊บก็ take off เลย ในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ รถดันก็มาดันเครื่อง Boeing เจ็ดสามเจ็ด Flight Air Florida เก้าสิบ ออกจากหลุมจอดนะครับ แต่เนื่องจากมีหิมะตกนะครับ แล้วก็มีน้ำแข็งเกาะที่พื้น รถดันเนี่ยก็ไม่ได้ใส่โซ่ที่ล้อเอาไว้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยทำให้มันลื่นครับ
โหโดยปกติแล้วจริงๆแล้วรถที่เขาต้องขับบนพื้นที่มีหิมะอยู่อ่ะเขาต้องเอายางไปใส่โซ่เพื่อที่จะเพิ่มแรงเสียดทานให้รถมันเกาะถนนได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ลื่นจากหิมะนึกถึงเวลาคนเราเดินเนาะเรายังลื่นเลยเวลามีหิมะหรือมีน้ำแข็งอยู่บนพื้นรถก็เหมือนกันค่ะต้องใส่โซ่ด้วย
ใช่ครับ ดังนั้นมันก็เลยทำให้เกิดความยากลำบากในการดันเครื่องบินนะครับ
แต่ว่าการที่เครื่องบินเขาจะถอยจากหลุมจอดเนี่ยเขาต้องใช้รถดันเหรอคะเขาถอยเองได้ไหมคะ
คือเอาจริงๆเครื่องบินเนี่ยก็สามารถถอยหลังได้เหมือนกัน โดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า thrust reverser นะครับ เพื่อสร้าง reverse thrust ขึ้นมา ปกติเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยมันก็จะมีลมพุ่งออกมาจากข้างหลังใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์แล้วก็มีลมพุ่งออกมา ดังนั้นเครื่องเนี่ยมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าถูกไหม แต่ถ้าลมเนี่ยมันถูกกั้นไม่ให้ไปด้านหลัง ลมมันก็จะไปด้านหน้า มันก็เลยจะทำให้เครื่องเนี่ยมันสามารถถอยหลังได้นั่นเอง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนักบินจะใช้ thrust reverser ตอนเบรกเครื่องซะมากกว่าครับ ทางสายการบินเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ถอยหลังกันแบบนี้ แต่ว่านักบินในไฟนี้นะครับมีการใช้ reverse thrust เพื่อช่วยในการทำให้เครื่องถอยหลังนะครับ ทางช่างที่อยู่ฝ่ายขับรถดันเนี่ยเขาก็แจ้งขึ้นมาที่คอกพิทว่าทำแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎสายการบินในอเมริกานะ นักบินในไฟนี้นะครับได้มีการใช้ reverse thrust ประมาณ สาม สิบถึงเก้าสิบ วินาทีนะครับซึ่งการใช้ reverse thrust เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากในการทำให้เครื่องถอยหลังนะครับแถมทำให้ลำบากขึ้นไปอีกเพราะว่าช่างเนี่ยต้องมาตรวจสอบเครื่องยนต์กันยกใหญ่เลยเพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมหลังจากนั้นนะครับก็มีการเปลี่ยนรถดันคันใหม่มาดันเครื่องออกจากหลุมจอดรอบนี้เนี่ยนักบินไม่ได้มีการใช้ reverse thrust แล้วนะครับในระหว่างที่รถดันเครื่องบินอยู่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ที่ยืนดูอยู่ใน terminal เนี่ยเขาก็สังเกตว่ามีหิมะอยู่บนลำตัวของเครื่องบินแล้วก็ตามปีกแต่ว่าเขาไม่สามารถบอกได้นะครับว่าหิมะที่มันอยู่บนเครื่องบินเนี่ยมันหนาขนาดไหนตอนนี้นะครับเครื่องเนี่ยมันก็ได้ช้ากว่าหมายกำหนดการที่จะออกเดินทางไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีครับในขณะที่เครื่องกำลังวิ่งไปที่รันเวย์นะครับกัปตันเขาก็คุยกับนักบินผู้ช่วยว่าเขาไม่แน่ใจว่าที่ปีกเนี่ยจะมีน้ำแข็งเกาะไหมเพราะว่ามองไปที่ปีกแล้วเนี่ยเขาก็เห็นหิมะมันตกมาอยู่ที่ปีกอยู่นักบินผู้ช่วยบอกว่าเดี๋ยวตอน take off เนี่ยเครื่องมีความเร็วพวกหิมะพวกน้ำแข็งพวกนี้มันก็จะหลุดออกไปเองซึ่งสิ่งที่นักบินผู้ช่วยพูดเนี่ยมันก็ถูกต้องนะครับใน cockpit เขาก็คุยกันปรึกษากันต่อว่าเนี่ยเราทำ de-ice มาตั้งนานแล้วนะกลับไปที่ลงจอดแล้วทำ de-ice อีกรอบหนึ่งดีไหมหลังจากนั้นก็มีการคุยเรื่อง de-ice กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีการกลับไปทำ de-ice อีกรอบหนึ่งครับ flight นี้นะครับนักบินผู้ช่วยเป็นคนบินแล้วก็กัปตันเป็นคนพูดวิทยุเมื่อเครื่องไปอยู่ที่หัวรันเวย์แล้วนะครับหอก็สั่งให้ Air Florida เก้าสิบ เนี่ยรีบ take off ขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้มีเครื่องเนี่ยกำลังจะใช้รันเวย์นี้เพื่อลงจอดในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับนักบินผู้ช่วยก็ได้เร่งเครื่องเพื่อที่จะ take off แต่ว่าเขาก็รู้สึกได้ถึงสิ่งผิดปกติที่มาตรวัดต่างๆนะครับแรงขับของเครื่องยนต์เนี่ยมันขึ้นเยอะกว่าปกติแต่ว่าความเร็วของเครื่องบินเนี่ยกลับขึ้นช้าไม่สัมพันธ์กับแรงขับของเครื่องยนต์ซึ่งนักบินผู้ช่วยเขาก็พูดขึ้นมานะครับว่านี่มันแปลกๆนะแบบนี้มันไม่ใช่แบบมันไม่ถูกต้องแต่กัปตันก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่นักบินผู้ช่วยสงสัยนะครับเมื่อถึงความเร็วที่เครื่องบินจะ take off เนี่ยกัปตันก็พูดว่า rotate ก็คือนักบินผู้ช่วยก็จะดึงคันบังคับขึ้นมาเพื่อทำให้เครื่องบินเนี่ยเชิดหัวขึ้นมาเพื่อ take off นะครับหลังจาก take off เสียงเตือนใน cockpit เนี่ยมันก็ดังขึ้นมาเครื่องก็เริ่มสั่นแล้วก็เชิดหัวขึ้นมากกว่าปกตินะครับซึ่งถ้าเครื่องเนี่ยยังเชิดหัวขึ้นในสภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเครื่องจะเข้าสู่ภาวะ stall หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นภาวะร่วงหล่นครับนั่นก็คือเครื่องบินเนี่ยจะสูญเสียทั้งความเร็วแล้วก็แรงยกผลสรุปก็คือจะทำให้เครื่องบินเนี่ยมันตกสู่พื้นนั่นเองครับกัปตันพอเห็นเครื่องมันเชิดหัวขึ้นแบบนั้นนะครับก็เลยสั่งให้นักบินผู้ช่วยเนี่ยกดหัวเครื่องลงแต่ว่านักบินผู้ช่วยก็ไม่สามารถทำได้นะครับตอนนี้เครื่องเนี่ย take off มาได้สิบสองวินาทีละเครื่องบินตอนนี้บินได้ประมาณหนึ่งกิโลจากสนามบินนะครับซึ่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาในอีกห้าร้อยเมตรเนี่ยมันคือสะพานข้ามแม่น้ำโปรโตแมกครับบนสะพานตอนนั้นนะครับมีรถจอดติดอยู่เต็มสะพานเพราะว่าหิมะที่มันตกหนักเนี่ยมันทำให้รถติดแงกอยู่บนสะพานมาเกือบยี่สิบนาทีแล้วครับในเวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีเครื่องขณะนั้นอยู่ที่ความสูง สาม มร้อยถึงสี่ร้อย ฟุตจากพื้น สุดท้ายเครื่องก็เข้าภาวะ stall แล้วก็หยุดไต่แล้วก็เสียความสูงลงมาเรื่อยๆนะครับกัปตันพยายามดันคันเร่งเครื่องไปจนสุด แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ทันการแล้วครับ เครื่องบินเนี่ยได้หล่นลงไปกระแทกสะพาน แล้วก็ทับรถยนต์ที่จอดอยู่บางส่วน หลังจากนั้นเครื่องก็สไลด์ตัวตกลงไปที่แม่น้ำโปโตแมกซึ่งตอนนั้นเนี่ยผิวน้ำมันเป็นน้ำแข็งครับ แผ่นน้ำแข็งที่ผิวน้ำเนี่ยพอโดนกระแทกก็แตก ลำตัวของบินเนี่ยก็แตกออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ซึ่งมีบางส่วนเนี่ยก็กำลังจะจมลงไปที่ก้นแม่น้ำบางส่วนก็ติดอยู่กับแผ่นน้ำแข็งบนผิวน้ำนะครับ คนที่อยู่ในเครื่องบินที่ยังมีสติอยู่ ก็พยายามตะเกียกตะกายหาทางออกมาจากเครื่อง ในขณะที่เครื่องบินกำลังจะจมลงสู่ใต้แม่น้ำ ส่วนคนที่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้ก็มาเกาะซากชิ้นส่วนที่ลอยอยู่เหนือน้ำรอคนมาช่วยนะครับ บางคนก็สามารถคว้าชูชีพออกมาใส่ได้ทัน ลองคิดดูนะครับ คนที่ยังมีสติอยู่เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการที่เครื่องเนี่ยตกกระแทกสะพานแล้ว แถมยังต้องมาเจอสภาพอากาศที่ภายนอกเนี่ยมันคือลบสี่องศา ซึ่งในน้ำเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันกี่องศา แต่ว่าน้ำมันเป็นน้ำแข็ง ก็คาดว่าน้ำเนี่ยมันต้องเย็นมากแน่ๆ
คือนึกถึงเวลาแบบสมมติแค่เราจะลงน้ำสระแล้วแบบน้ำมันเย็นกว่าข้างบนอะเรายังแบบทรมานตั้งนานกว่าแบบร่างกายจะปรับตัวได้อันนั้นคือแค่เย็นด้วยนะคะแต่อันนี้คือแบบติดลบเป็นน้ำแข็งอะลองคิดดูว่าอ่ะเครื่องตกคนรอดแต่แบบจะมาไม่รอดเพราะน้ำเย็นขนาดนี้มากกว่าแล้วแบบถ้าน้ำเย็นอย่างเงี้ยคือคนน่าจะมีชีวิตอยู่ได้แบบประมาณสามสิบนาทีเท่านั้น
ใช่ครับ ลองคิดดูนะครับ เวลาเราลงน้ำสระเนี่ย เรายังทำใจก่อนว่าแบบเรากำลังจะลงแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยคืออยู่ดีๆก็ตุ่มลงไปเลยอ่ะ ก็คืออยู่ดีเหมือนจับเราโยนลงไปในน้ำที่แบบเย็นจัดขนาดนั้นน่ะ
อืม
ร่างกายเราเมื่ออยู่ในน้ำเย็นจัดนานๆนะครับ มันก็จะทนไม่ไหว ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าภาวะ hypothermia นะครับ ซึ่งมันก็คืออาการสูญเสียความร้อนออกไปจากร่างกายนั่นเอง ไม่กี่นาทีนะครับ หน่วยกู้ภัยก็มาถึงพร้อมกับเรือยาง แต่ว่าก็เจอปัญหาอีก เพราะว่าเนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยมันหนาวมาก อย่างที่บอกคือน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันเป็นน้ำแข็ง มันเลยทำให้เรือเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงผู้บาดเจ็บได้ครับ เวลา สิบหกนาฬิกาหกนาที ศูนย์เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยก็ได้รับแจ้งว่ามีเครื่องบินร่วงลงมากระแทกกับสะพาน แล้วก็ตกลงไปที่แม่น้ำ เจ้าหน้าที่ก็รีบสั่งการให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยออกไปช่วยเหลือทันทีครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึงที่เกิดเหตุ แล้วก็ได้ปล่อยเชือกที่ผูกกับห่วงยางลงไป เพื่อให้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจับ แล้วก็บินพาขึ้นฝั่งมา คนหลังๆเนี่ยมันก็จะทุลักทุเลหน่อย เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้วจากความหนาว แล้วก็แถมยังบาดเจ็บอีก ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที เฮลิคอปเตอร์ก็ได้พบผู้รอดชีวิตทั้งหมด หก คนนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่มีคนนึงเนี่ยจมหายไปในน้ำเสียชีวิตครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยมีผู้รอดชีวิตใน flight ทั้งหมด ห้า คน โดยเป็นผู้โดยสารทั้งหมดสี่คนแล้วก็เป็นลูกเรืออีกหนึ่งคนครับทุกคนที่ได้รับการช่วยเหลือได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องมีการนำตัวเข้าไปอยู่ในถุงเพื่อให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยมันอุ่นขึ้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีตัดกลับมาที่ผู้คนที่อยู่บนสะพานนะครับในขณะที่กู้ภัยกำลังทำงานก็มีนักข่าวที่บังเอิญอยู่บนสะพานพอดีเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอเหตุการณ์นั้นไว้ด้วยที่บนสะพานนะครับก็มีผู้เสียชีวิตเหมือนกันจากเหตุการณ์ที่เครื่องบินหล่นลงมาทับรถยนต์ สี่ถึงห้า คันนะครับสภาพรถยนต์ที่จอดติดอยู่บนถนนนั้นเนี่ยแล้วโดนทับเนี่ยก็คือแบนไปหมดเลยแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่คนสรุปแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตรวมกันทั้งหมดเจ็ดสิบสี่คนบวกกับอีกสี่คนบนถนนนะครับก็รวมเป็นเจ็ดสิบแปดคนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยทุกคนเนี่ยต่างสงสัยแล้วก็คาดว่าคุณซินดี้เนี่ยก็คงสงสัยด้วยแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงสาเหตุมันคืออะไรงั้นเรามาฟังกันต่อครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบสวนก็ได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในช่วงเย็นวันนั้นนะครับคือมีคำถามอยู่เต็มหัวเจ้าหน้าที่ไปหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เครื่องบินมีปัญหาหรอหรือว่ามันเป็นความผิดพลาดของนักบินหรือว่ามันเป็นเพราะสภาพอากาศที่มันมีหิมะตกหนักแต่ในเวลานั้นเนี่ยเครื่องบินเป็นสิบ สิบลำเขาก็ take off ได้ปกติแสดงว่า flight Air Florida เก้าสิบ flight นี้เนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกไปกว่า flight อื่นถูกไหมครับซึ่งหลักฐานทุกอย่างที่จะบอกเราได้ตอนนี้มันจมอยู่ใต้แม่น้ำโปรโตแมกที่เป็นน้ำแข็งคนที่จะตอบเราได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือนักบินสองคนที่อยู่บน flight นั้นซึ่งนักบินทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยดังนั้นเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ส่งคนดำน้ำลงไปเอากล่องดำขึ้นมาเพราะว่าในกล่องดำเนี่ยจะมีข้อมูลทางการบินทุกอย่างของ flight เก็บอยู่ในนั้นรวมถึงที่บันทึกเสียงใน cockpit ด้วยนะครับวันต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้นำเรือที่สามารถวิ่งทำลายน้ำแข็งได้นะครับวิ่งเข้าไปถึงจุดที่เครื่องบินจมน้ำอยู่พร้อมกับส่งนักประดาน้ำลงไปดำเอาหลักฐานขึ้นมานะครับซึ่งงานนี้เนี่ยใช้นักประดาน้ำทั้งหมด แปดสิบสอง คนทางด้านฝ่ายสอบสวนนะครับก็ได้ไปสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เป็นร้อยๆคนเลยนะครับแล้วก็มีการสอบถามคนที่เกี่ยวข้องกับไฟไฟนี้โดยเริ่มสอบถามจากคนที่เป็นคนทำ ดี ไอ เครื่องบินลำนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าถ้ามีน้ำแข็งเกาะบริเวณที่ปีกเนี่ยมันจะทำให้สภาพของปีกที่มันลู่ลมมันเปลี่ยนสภาพไปนะครับกลายเป็นมีแรงต้านลมมากขึ้นซึ่งมันมีผลต่อการบินทางช่างที่ทำ ดี ไอ นะครับเขาก็ยืนยันว่าตอนทำ ดี ไอ เนี่ยเขาได้ทำการ ดี ไอ แบบถูกต้องแล้วก็ครบตามขั้นตอนที่ควรจะปฏิบัติแล้วแต่เมื่อเจ้าหน้าที่สอบสวนลงไปในรายละเอียดนะครับเขาก็พบว่าช่างที่ทำ ดี ไอ ฝั่งปีกขวาเนี่ยเขาเข้าใจว่าอุณหภูมิตอนนั้นมันคือลบสององศาแต่จริงๆมันคือลบสี่องศา ดังนั้นตอนที่พ่นน้ำยา de-ice ลงไปเนี่ยช่างก็เลยพ่นน้ำยาน้อยกว่าปกติ แถมยิ่งไปกว่านั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นำน้ำยา de-ice ไปตรวจสอบ ก็พบสิ่งที่น่าตกใจก็คือส่วนผสมของน้ำยา de-ice เนี่ยมันผิดสัดส่วนไปครับมันเลยทำให้ประสิทธิภาพของน้ำยา de-ice มันเหลือแค่ครึ่งเดียว เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถที่ใช้ผสมน้ำยานะครับก็พบว่ามันมีวาล์วตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ แล้ววาล์วตัวนั้นเนี่ยมันก็ทำงานผิดปกติ มันเลยทำให้ส่วนผสมของน้ำยา de-ice เนี่ยมันผิดสัดส่วนไปหมด
ส่วนตัวนี่คิดว่าแบบขั้นตอน de-ice หรือขั้นตอนละลายน้ำแข็งของเครื่องเนี่ยมันดูแบบเฮ้ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยจริงๆคือเป็นขั้นตอนที่สำคัญแทบจะที่สุดขั้นตอนหนึ่งเลยในสภาพอากาศที่หิมะตก
ใช่ครับ คือทุกคนเขาก็มีหน้าที่เป็นของตัวเอง แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าทุกหน้าที่เล็กๆเนี่ยมันก็มีส่วนทำให้ flight เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับได้มีการนำภาพถ่ายที่ผู้โดยสารในเครื่องที่จอดอยู่ข้างๆนะครับ บังเอิญถ่ายเก็บไว้พอดีมาตรวจสอบ ซึ่งภาพที่ถ่ายนี้เนี่ยถ่ายตอนที่ทำ de-ice เสร็จไปได้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ จากภาพถ่ายก็คือเห็นว่ามันมีหิมะเกาะอยู่ที่ตัวเครื่องอยู่พอสมควร
เดี๋ยวนะคะคุณบอลคืองงว่าเมื่อกี้คุณบอลพูดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมีเครื่องลำอื่นๆ take off landing เป็นสิบสิบเครื่องแล้วทุกเครื่องเนี่ยที่เขาต้องทำ de-ice เหมือนกันอะทำไมเขาถึงไม่ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแล้วเครื่องนี้ทำ de-ice เหมือนเครื่องอื่นถ้ามันมีสิ่งผิดปกติตั้งแต่ไอตัววาล์วที่มันผสมอะแล้วไอตัวผสมตัวเนี้ยที่ไปทำกับเครื่องอื่นอะมันไม่ผิดปกติหรอทำไมถึงเกิดเหตุการณ์กับเครื่องนี้เครื่องเดียว
คือเป็นคำถามที่ดีมากครับ ทำไมเครื่องอื่นถึงไม่เป็นไร ทั้งๆที่น้ำยา de-ice เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ครึ่งเดียวเหมือนกัน จากการทดสอบนะครับ เขาก็พบว่าอีน้ำยา de-ice ที่มันมีประสิทธิภาพครึ่งเดียวแบบนี้เนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะ take off ได้ โดยที่เครื่องไม่มีปัญหาอะไรครับ ดังนั้นทีมงานสืบสวนเนี่ยก็ยังคงสืบสวนต่อไปว่ามันมีอะไรใน flight Air Florida เก้าสิบ อีกไหมที่ทำแตกต่างกับ flight อื่นที่เขาไม่ทำกันทุกคนจำได้ไหมครับที่ผมเล่าไปว่านักบิน flight นี้เนี่ยมีการใช้ thrust reverser เพื่อใช้ในการถอยหลังตอนที่รถดันเครื่องเนี่ยดันเครื่องถอยออกมาจากหลุมจอดครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าปกติเขาจะไม่ใช้ reverse thrust ในการทำให้เครื่องถอยหลังเขาใช้กันตอนที่ล้อแตะพื้นแล้วตอน landing เพื่อช่วยในการเบรกนะครับแต่ในเคสนี้นะครับจุดมุ่งหมายของเขาคือใช้ในการถอยหลังออกจากหลุมจอดเพื่อวิ่งไป take off ตอนที่เขาใช้ thrust reverser นะครับมันจะมีแผ่นมาปิดลมร้อนทางด้านหลังเพื่อทำให้ลมเนี่ยมันเปลี่ยนทิศไปด้านหน้าแทนอย่างที่อธิบายไปก่อนหน้านะครับซึ่งลมร้อนพวกนั้นเนี่ยมันก็พัดพวกหิมะพวกเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยให้มันละลายกลายเป็นน้ำนะครับแล้วก็ย้อนไปเกาะที่ปีกรวมถึงตัวเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็ด้วยอุณหภูมิในตอนนั้นนะครับที่มันติดลบอยู่เนี่ยน้ำที่มันเกาะอยู่ที่ปีกกับเครื่องยนต์เนี่ยมันก็กลายมาเป็นน้ำแข็งเคลือบปีกเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าการใช้ reverse thrust ของนักบินเนี่ยจะใช้แค่ สาม สิบถึงเก้าสิบ วินาทีเท่านั้น แต่ว่ามันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มีน้ำแข็งเนี่ยมาเกาะที่ปีกแล้วก็เครื่องยนต์ สี่ วันหลังจากเกิดเหตุนะครับ ทางด้านทีมกู้ภัยเนี่ยก็สามารถกู้ซากเครื่องบินที่จมอยู่ แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากแม่น้ำได้เกือบหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ได้นำชิ้นส่วนของซากเครื่องบินไปเก็บไว้ที่โรงเก็บเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่พบอะไรเลยนะครับ ดังนั้นความหวังเดียวของงานนี้ก็คือการหากล่องดำให้เจอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อค้นหากล่องดำต่อไปนะครับ นอกจากนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ไปพูดคุยกับผู้รอดชีวิตด้วย เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในไฟนั้นถูกไหมครับ ก็น่าจะพอมีข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งก็ได้ความว่าตอนเครื่อง take off เนี่ยเครื่องมีอาการสั่นอย่างรุนแรง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่ที่ปีก แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่อยู่ในสมมติฐานอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเท่าไหร่ เจ็ด วันหลังจากเกิดเหตุในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถงมกล่องดำขึ้นมาได้สำเร็จ เราจะได้รู้กันสักทีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าหน้าที่ก็รีบเอากล่องดำไปที่แลบเพื่อไปวิเคราะห์ข้อมูลทันทีครับ ในกล่องดำมันก็มีการอัดเสียงการพูดคุยกันใน cockpit ไว้ด้วย ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตกใจมากเพราะว่าใน cockpit มีการพูดคุยกันเรื่องการทำ de-ice ตอนกำลังไปที่รันเวย์เพื่อวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ และนักบินเนี่ยก็เห็นว่าที่ปีกเนี่ยมีหิมะ แต่ว่าไม่นำเครื่องบินกลับไปทำ de-ice อีกรอบหนึ่ง จริงๆแล้วคือมันมีกฎเลยว่าถ้ามีหิมะหรือว่ามีน้ำแข็งเกาะที่ปีกห้ามนำเครื่อง take off ครับ แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ากฎนี้เนี่ยมันมีขึ้นมาหรือยังนะครับ คือพอมีน้ำแข็งเกาะอยู่ที่ปีกตอน take off เนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เครื่องเนี่ยมันเชิดหัวขึ้นมากกว่าปกติ อีกอย่างที่ไฟนี้เจอคือจำได้ไหมครับ ตอนที่นักบินผู้ช่วยบอกว่าแรงขับของเครื่องยนต์มันขึ้นเร็วกว่าปกติ แต่ความเร็วของเครื่องบินมันขึ้นช้าแบบไม่สัมพันธ์กัน เมื่อตรวจสอบดูนะครับ ก็พบว่าแรงขับของเครื่องยนต์เนี่ยมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็น คือพูดง่ายๆก็คือเครื่องบินลำนี้เนี่ย take off ด้วยกำลังของเครื่องยนต์ที่มันไม่พอนั่นเองครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ยิ่งงงกว่าเก่าอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ฟังคลิปเสียงใน cockpit ซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับ ก็พบว่าในขณะที่เครื่องกำลังวิ่งไปที่รันเวย์ นักบินผู้ช่วยก็ได้ทำ checklist checklist เนี่ยก็จะเป็นตัวเช็คเราอีกรอบหนึ่งว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยทำครบหรือยัง หรือว่า confirm เราอีกทีว่าปุ่มนี้เราจะเซตแบบนี้ใช่ไหม ปุ่มนั้นเราจะเซตแบบนี้ใช่ไหม นักบินผู้ช่วยก็อ่านมาถึงคำว่า anti ice กัปตันได้บอกว่า off
แล้วไอ้คำว่า anti ice มันคืออะไรเหรอคะมันต่างกับคำว่า de ice ไหมคะ
คือเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะเอาเครื่องออกมาใช่ไหมครับ ช่างเขาทำ de-ice นั่นก็คือการละลายน้ำแข็ง แต่ว่าสิ่งที่กัปตันกับนักบินผู้ช่วยพูดถึงเนี่ยมันคือ anti ice มันก็คือการป้องกันไม่ให้น้ำแข็งมันมาเกาะนั่นเองครับ ก็คือ de-ice เนี่ยคือมีเกาะแล้ว แล้วก็เอามันออกไป แต่ anti ice เนี่ยก็คือป้องกันไม่ให้มันมาเกาะตั้งแต่แรก
อื ม
ก็คือถ้า anti ice เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่ง on นะครับ มันจะส่งผลทำให้ตัวผิวปีกหรือว่าตรงเครื่องยนต์เนี่ยมันร้อนขึ้น มันเลยทำให้น้ำแข็งมาเกาะไม่ได้ ดังนั้นมันก็จะทำตัวเป็นฮีเตอร์ของเครื่องนะครับ ก็คือพอมีหิมะตกลงมาเนี่ย มันก็จะละลายไปเอง ทีนี้กัปตันบอกว่า off นั่นก็หมายความว่าไม่ให้ anti ice มันทำงาน แล้วทีนี้มันส่งผลยังไง มันก็จะทำให้น้ำแข็งเนี่ยมาเกาะที่ปีก และก็ตัวเครื่องยนต์ง่ายขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำยาจากตัว de-ice อยู่นะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยน้ำแข็งมันก็มาเกาะที่ตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการคำนวณแรงขับของเครื่องยนต์ด้วย ซึ่งมันส่งผลทำให้แรงขับของเครื่องยนต์เนี่ยมันอ่านค่าผิดพลาด แล้วก็แสดงค่ามากกว่าปกติ สมมุติว่าเครื่องจะ take off มันต้องใช้แรงขับ สองจุดหนึ่ง นะครับ เครื่องถึงจะมีแรงขับพอที่จะ take off ได้ นักบินก็ดันคันเร่งให้มันอ่านค่า สองจุดหนึ่ง แต่อย่างที่บอกไปคือค่าเนี่ยมันแสดงผลมากกว่าปกติ จริงๆแรงขับในตอนนั้นเนี่ยมันไม่ถึง สองจุดหนึ่ง ซึ่งมันไม่พอที่จะทำให้เครื่องบิน take off แล้วก็บินต่อไปได้นั่นเองครับ ตอนนี้จิ๊กซอว์ทั้งหมดเนี่ยมันก็ครบแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังขอยืนยันอีกทีโดยทำการทดลองให้มีหิมะหรือมีน้ำแข็งเนี่ยมาเกาะที่เซ็นเซอร์ดูว่ามาตรวัดเนี่ยมันแสดงผลยังไง ผลออกมาแล้วเนี่ยก็สรุปได้ว่ามาตรวัดมันแสดงผลแรงขับของเครื่องบินมากกว่าปกติจริงๆซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่นักบินผู้ช่วยเห็นตอนที่กำลังจะวิ่งขึ้นนั่นเองครับ
แล้วทำไมตอนที่นักบินเขาเห็นสิ่งผิดปกติแล้วทำไมเขาถึงไม่ยกเลิกการ take off หรือการวิ่งขึ้นไปต่ออะคะ
เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการไปตรวจสอบประวัติการทดสอบประจำปีของนักบินทั้งคู่นะครับก็พบว่ากัปตันของไฟนี้เนี่ยได้คะแนนที่ไม่ค่อยดีซึ่งจุดอ่อนของกัปตันคนนี้เลยก็คือไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎต่างๆใช้ checklist ก็ไม่ค่อยคล่องแล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติในตอนบินเนี่ยก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับปกติแล้วการที่จะยกเลิกการ take off เนี่ยกัปตันจะเป็นคนตัดสินใจครับ
ก็คือตังหงิดตั้งแต่ตอนที่ใช้ thrust reverser แหละว่าแบบมันผิดกฎแถมไม่เปิด anti ice อีก
ใช่ซึ่งเคสนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความผิดพลาดของนักบินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตามเคยนะครับส่วนนักบินผู้ช่วยเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหัวไวแล้วก็เก่งแล้วก็ไม่ลังเลที่จะพูดเมื่อเห็นสิ่งที่ผิดปกติในไฟนะครับแต่ว่าถ้าท้วงไปแล้วเนี่ยกัปตันเขายังทำต่อไปเนี่ยนักบินผู้ช่วยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับเจ้าหน้าที่ก็ยังต้องการความมั่นใจอีกรอบหนึ่งโดยการไปทดสอบสถานการณ์นี้ใน simulator นะครับโดยการลองใช้กำลังของเครื่องยนต์เท่ากันกับตอนที่ Air Florida เก้าสิบ ใช้ ซึ่งก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องบินสามารถ take off ได้ปกติ แต่พอมีเรื่องที่มีน้ำแข็งมาเกาะที่ปีกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้แรงขับของเครื่องบินเนี่ยมันไม่พอจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นเอง
คือแบบเรื่องนี้มันเหมือนแบบสวิสชีสที่เราเคยพูดพูดไปใน อี พี แรกๆเลยนะคะ ที่แบบอ่ะเหตุการณ์ใหญ่ๆสองอันก่อนที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่อง De-ice กับเรื่องแรงขับของเครื่องยนต์ที่มันไม่พอนะคะ ซึ่งประสิทธิภาพของ De-ice เนี่ยมันทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันมาเกาะเครื่องง่ายขึ้น และบวกกับที่นักบินเขาใช้ thrust reverser อีกทำให้ น้ำแข็งอะมันมาเกาะเป็นแผ่นอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ว่าเฉพาะเหตุการณ์นี้อันเดียวอะถ้ามันไม่เกิดอีกอันเนึงมันก็ยัง take off ไปได้ปกติถูกไหมคะ แต่พอมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แรงขับเคลื่อนเครื่องยนต์ไม่พอเนี่ย ถ้าไม่เริ่มตั้งแต่น้ำยา de-ice ที่มันมีประสิทธิภาพแค่ครึ่งเดียว หรือว่าที่นักบินมาใช้ thrust reverser หรือว่าที่นักบินไม่ได้เปิด anti ice ซึ่งถ้าไม่มีไอเหตุการณ์สามเหตุการณ์ก่อนหน้านี้จอแสดงผลแรงขับของเครื่องเนี่ยมันก็จะแสดงผลได้อย่างถูกต้อง มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างที่คุณบอลอธิบายไปว่าทำไมเครื่องอื่นเขาถึง take off ได้ปกติ
ก็เป็นอย่างที่คุณซินดี้สรุปนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเครื่องบินก็เสียหายจนไม่สามารถนำกลับมาบินได้อีกนะครับ จากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาน้ำยา De-ice แล้วก็มีการพัฒนาขั้นตอนในการทำ De-ice ขึ้นมาใหม่ รวมถึงมีการพัฒนาการ training คนที่ต้องมาทำ De-ice ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านนักบินเนี่ยก็มีการแนะนำว่าถ้าตอน Take off แล้วมาตรวัดเกิดอ่านค่าผิดพลาดหรือว่าความเร็วของเครื่องบินเนี่ยมันลดลง ถ้ากัปตันตัดสินใจที่จะ Take off ต่อนะครับ ให้ดันคันเร่งไปจนสุดเสมอ เพื่อให้ได้แรงขับที่มากที่สุด อย่างที่บอกทุก อี พี นะครับว่าทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยจะมีมาตรการป้องกันเพื่อให้มันดีขึ้น แล้วก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเสมอครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปอุบัติเหตุทางการบินนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคอมเมนต์แล้วก็ความคิดเห็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งเหตุการณ์นี้หรือว่าเหตุการณ์อื่นๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ